สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้มาพบกับ chaba chaba channel อีกครั้งนะคะ วันนี้ มีของเล่นใหม่นะคะ ยังไงชมแล้ว ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้chaba chabaได้ทำคลิปใหม่ๆออกมาด้วยนะคะ เพื่อนๆท่านผู้ชม ติดตามชมเลยนะคะ อันนี้เป็น เครื่องนวดหน้านะคะ ของเล่นชิ้นใหม่คุณสาเขาซื้อมานะคะ ก็เลยยืมเข้ามาใช้นะคะ รู้สึกว่าดีนะคะ chaba chabaใช้เมื่อกลางวันเนี่ย หน้าจะนุ่มเลยค่ะ ก็เลยมาใช้ให้เพื่อนๆดูว่า มันดีขึ้นจริงๆนะคะ หน้าแก่ๆของชบาก็รู้สึกนิ่ม มากเลยค่ะ นิ่มขึ้นนะคะ chaba chabaไม่ได้เอา น้ำยาหรือว่าครีมนวดนะคะ เอาโลชั่นที่เราทานะคะ skin lotion ของเราที่มีอยู่นะคะ ก็ใช้ เครื่องนวดอุลตร้าโซนิกตัวนี้นะคะ เขาจะเขียนว่า High Prequency Massager With Led Ligh Therapy เป็นการรักษาด้วยนะคะ คือchaba chabaก็อ่านไม่ค่อยถูกนะคะ ก็ เดี๋ยวจะเขียนติดเอาไว้ให้ดูนะคะว่าเป็นยังไง นะคะ คือว่าเพื่อนของคุณสานะคะ เขาขายนะคะ จากราคาถ้าคิดเป็นเงินไทยก็ 5,000 บาท เหลืออยู่แค่ 1,500 บาทนะคะ เขาเซลล์นะคะ โอ้เพื่อนๆที่เกาหลีก็สนใจเหมือนกัน แฟนchaba chabaเขาก็เลยบอกว่าเอามาเลย อะไรนะ 2,500 อะไรประมาณเนี้ยเขาพูดเล่นนะคะ ถูกมากเลยค่ะเพื่อนๆ ที่จริงของแพงก็มีของถูกก็มีค่ะ เครื่องไอ้นวดแบบนี้ค่ะ มีเยอะแยะ แล้วแต่ว่ายี่ห้อไหนจะดี รู้สึกchaba chabaใช้ตัวนี้ก็ใช้ได้นะคะเพื่อนๆ หน้านุ่มขึ้นเลยค่ะ แล้วก็ รูขุมขนที่ใหญ่รู้สึกว่ามัน จะดีขึ้นนะมันรู้สึกว่าหน้ามันละเอียดขึ้นนะคะ ก็ลองใช้ดูว่ามันจะลบริ้วรอยได้แค่ไหน เพราะว่าวันนี้chaba chabaเพิ่งเอามาใช้นะคะ ก็เป็นครั้งที่สอง นั่งเล่นคอมไปก็ลองใช้ดูรู้สึกดีขึ้น ก็เลยบอกเขาว่าขอยืมใช้หน่อยนะ ของคุณสานะคะ เขาดูแลหน้าตาเขาดีไอ้เรานี่งักเลยอะค่ะ ก็เลยลองดูมั่งว่าขอยืมหน่อยนะอะไรประมาณนั้นนะ เพื่อนๆที่เกาหลีก็สนใจใหญ่เลยค่ะว่า ราคาเท่าไหร่ทำไมถูกจัง เขาจะไปเสียค่านวดหน้าตั้ง 12,000 บาทให้คนนวดให้เป็นคอร์สเลยบอกโอ้ยซื้อแบบนี้มันนวดเองดีกว่ามั้งเลยบอกอย่างเงี้ย พูดถึงราคาก็ไม่แพง เนี่ย รู้สึกดีขึ้นนะคะพี่น้อง chaba chaba ใช้แล้วก็ถูกใจนะคะ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สำหรับเพื่อนๆที่ชม ไม่นานก็ ตอนนี้ก็3 นาทีกว่าๆก็สามารถที่จะกดได้แล้วค่ะ ก็ ยังไงก็อย่าให้น้อยก็แล้วกันนะคะ เพื่อนๆคนไหนที่ ชมให้จบก็จะเห็นว่า chaba chaba ก็ น่าจะดีขึ้นเรื่อยๆ เดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ดูอีกทีนึงว่าหน้าตาจะดีขึ้นเรื่อยๆไหม chaba chaba จะเอาของแกมาใช้ทุกวันเลยค่ะดูนะ ไอ้ตัวนี้นะมันใช้ได้ทุกวันเลยค่ะพี่น้อง เขาบอกยิ่งใช้มากยิ่งจะดีขึ้นน่าจะสวย อ่อนเยาว์ลงนะคะ chaba chaba ก็จะลองดู นะคะ รู้สึกว่าดีขึ้นขนาดใช้แค่วันเดียว ครั้งเดียวนะคะ รู้สึกโอ้หน้ารู้สึกว่า มีน้ำมีนวลแล้วก็มีน้ำหล่อเลี้ยงแล้วก็ หน้านุ่มขึ้นมากเลยอะค่ะ ถูกใจเลยค่ะเพื่อนๆ ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ Chaba Chaba ก็อยากสวยนะคะ เพื่อนๆ แต่ก็งานบ้านเยอะมากเลยค่ะ ไหนจะต้องนั่งหาเงินอีกนะคะ นั่งหาเงินทำงานที่บ้านด้วย แล้วก็งานบ้านก็เยอะมากเลย ไม่ค่อยมีเวลาที่จะดูแลหน้าตาตัวเองเลยนะคะ เพราะว่างานบ้านเยอะมาก แล้วก็ลูกๆเรียนอยู่บ้านด้วย แล้วก็ไหนจะทำอาหารเช้าเที่ยงเย็น สารพัดอย่างเลยค่ะเพื่อนๆ มันยุ่งมากเลยค่ะ แล้วก็ 9 โมงก็ต้องนั่งหน้าคอมนะคะ เทรดหุ้นนะคะ เพราะว่าไม่งั้นก็ไม่มีรายได้นะคะ ต้องหาเงินเองด้วยนะคะ ตรงนี้เราก็ต้องเก็บสะสมของเราไว้นะคะ เพื่ออนาคต แล้วก็มันก็เลยไม่มีเวลาเลยค่ะ บางทีหน้ายังไม่ทันได้ล้างเลยค่ะ เราก็ต้องนั่งทำงานแล้วนะคะ ตอนเช้าหาข้าวหาน้ำให้ลูก ให้คุณสาทานเสร็จ เราก็มานั่งหน้าคอม ไหนจะวิ่งไปเอาผ้าไปปั่นอีก ไหนจะกวาดจะถูอีก ล้างถ้วยล้างชามเก็บอีก พอเที่ยงแล้วก็ต้องหาอาหารอีกนะคะ วุ่นวาย ไหนจะนั่งหน้าคอมหาเงินอีก กว่าจะได้นะคะ เพื่อนๆ ยุ่งมากเลยค่ะ กราบขอบพระคุณเพื่อนๆที่ติดตามรับชมจนจบคลิปนะคะ ขอให้เพื่อนๆท่านผู้ชมที่รับชมจนจบคลิป มีแต่ความสุขความเจริญนะคะ คิดเงินได้เงินคิดทองได้ทองนะคะ ขอให้รวยๆกันนะคะ ขอให้มีเงินมีทองใช้ตลอดไปไม่หมดไม่สิ้นนะคะ ขอขอบพระคุณมากนะคะ ขาดตกบกพร่องยังไงก็กราบขออภัยด้วยนะคะ พบกันคลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ และฝากชมคลิปเก่าๆของchaba chabaด้วยนะคะ ขอบพระคุณค่ะ สวัสดีค่ะ